วันนี้มาเที่ยวบ้านอีกหลังหนึ่งของอาจารย์วิสาระนะคะ หลังนี้เป็นบ้านที่ไหนคะ
อ๋อสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ที่นี่อากาศดีมากเลยค่ะตื่นเช้านี่หนาวเลยล่ะ เพราะว่าขี้ฝุ่นก็น้อยลงแล้วก็มีแต่ต้นไม้
ค่ะ
พี่จะชอบต้นไม้ชอบอะไรอ่ะ ชอบต้นไม้ ชอบป่า ชอบน้ำ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าบ้านปลายก็เลยกลับบ้านของตัวเองมาอยู่ที่นี่ ที่นี่เป็นบ้านพี่สาว
ค่ะ
บ้านหลาน แต่เราก็มาอยู่ได้
ค่ะ เห็นว่าข้างหลังเนี่ยเป็นน้ำตกที่อาจารย์แม่ออกแบบแล้วก็
ค่ะ
ดำเนินการสั่งสร้าง
ค่ะ เพราะว่าเราชอบน้ำตกค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราตื่นขึ้นมาเรา ตื่นขึ้นมาดื่มกาแฟแล้วก็ ดูน้ำตกรู้สึกมันจะสดชื่นดี
ค่ะเห็นอาจารย์ตกแต่งไปเยอะเลยทั้งแบบต้นไม้ดอกไม้ที่นี่
ค่ะ ก็ตกแต่งไปเยอะค่ะ แต่ก็คุ้มค่ะ คุ้มเพราะว่าอยู่แล้วสบายใจ
ค่ะ แล้วก็ยังมีบ้านอีกหลังที่อาจารย์แม่สร้างด้วยใช่ไหมคะนี่
ค่ะ ค่ะจะยึดทั้งหมดจะมีประมาณ4หลัง
ค่ะนี่ รวมถึงหลังนี้ด้วยหลังสร้าง
ค่ะหลังนี้เพิ่งสร้างเสร็จ
ค่ะ อาจารย์แม่มีแผนการยังไงคะจะอยู่กรุงเทพหรือว่าจะมาอยู่ที่กาฬสินธุ์
จะอยู่กรุงเทพสักพักหนึ่งแล้วก็จะมาอยู่ที่นี่ยาวเลยค่ะ
ค่ะ
อยู่ยาวชั่วชีวิตเลย
แล้วอย่างนี้ลูกศิษย์ลูกหาทำยังไงคะอาจารย์แม่
ใครสนใจก็มาได้
ค่ะ
ใครมาแล้วจะติดใจทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ
ใครมาเมื่อปีกายก็ตอนทอดกฐินก็มีมาเยอะเขาบอกว่าขอมาอีกครั้งนะ
อืม
ทุกคนมาติดใจมากเขาบอกโอ้อากาศดีวิเศษมากเลย
ค่ะ ค่ะ
ว่าเขาตื่นขึ้นมาเอ๊ะเขาไม่ได้เปิดแอร์นี่ ที่นี่เราจะไม่ใช้แอร์ไงคะ
ค่ะ
มันจะเป็นอากาศธรรมชาติ ใครชอบธรรมชาติมาที่นี่สนุกมากค่ะ
ทีนี้ข้างหลังมีต้นไม้เยอะแยะเลยเป็นป่าอะไรวะ
ต้นสักทอง
ค่ะ
แล้วก็จะมีต้นไผ่ต้นตาลต้นมะขามต้นสะเดามีทุกต้นเลย
ค่ะ
มีต้นไม้ทุกชนิดเลย
ค่ะ
ที่นี่ก็จะมีไก่มีแมวมีม้ามีแมวมันสนุกค่ะ มีกระรอกกระแตด้วยนะ
ค่ะ อยากชมสวนอาจารย์แม่แล้วเดี๋ยวให้อาจารย์แม่พาเดินชมบ้านได้ไหม
อ๋อได้เลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวให้อาจารย์แม่พาชมนะคะตรงนี้เป็นบริเวณหน้าบ้าน
ค่ะตรงนี้สวนหย่อมค่ะสวนหย่อมหน้าบ้าน
ค่ะ
ร่มรื่นเห็นไหมคะ
ค่ะ
นี่ต้นสะเดานั่นต้นป่าหมาก
อ๋อ
ค่ะ ทีนี้เรามาสวนตรงนี้นะคะเรามาสวนตรงหลังบ้าน
ร่มรื่นอากาศเย็นมากนะคะ
ค่ะ
ที่นี่ตอนเช้า 16 องศา
อากาศกำลังดี น้ำตกเนี่ย
นี่ ค่ะ
โอ้เขาเอาปลามาลอยให้เนี่ย
เอ้ยน่ารักจังเล
สนุกสนาน
ย นี่สร้างนานไหมคะ
เดือนกว่า
อืม แล้วอย่างนี้อาจารย์แม่ตกแต่งเองเลยหรือเปล่า
ก็ช่างค่ะช่างอะค่ะ
ค่ะนี่
ช่างเขาทำให้ช่างเก่งมาก
มีนก ตรงนี้อีก อาจารย์แม่ค่ะนี่น้ำพุ
น้ำพุ นั่นพญานาค
นี่ ตรงไหนเป็นมุมโปรดอาจารย์แม่คะ
อ๋อต้องเป็นข้างบนค่ะข้างบนเราจะเห็นหมดเลย
ค่ะ อ่า
ข้างบนนี่นะคะ พี่ชอบดอกไม้ไง
ค่ะ
เห็นไหมดอกไม้นี่ ใครๆบอกโอ้โหทำไมดอกไม้เยอะบอกเราชอบดอกไม้
นี่มุมโปรดนะคะ
ชอบดอกไม้ชอบต้นไม้
ค่ะ ข้างหลังมีที่นั่งด้วยเดี๋ยวให้อาจารย์แม่พาไปชมดีกว่าตรงนี้
ค่ะอันนี้ค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้มานั่งแล้วมานั่งตอนเย็นๆนะคะจะดีมากเลย ตรงนี้นะมันจะมีต้นไม้เยอะแยะเยอะแยะทั้งหมดไปหมดน่ะ
ค่ะ
มันจะร่มรื่น
สวยมากอากาศยังเย็นอยู่เลยนะคะตอนนี้สายๆแล้ว
ค่ะ สายๆก็มันก็จะ มันจะปกติก็คือประมาณเที่ยงตอนเช้านี่มันจะเย็นมาก
อืม อาจารย์แม่ได้มาที่บ้านนี้อาจารย์แม่รับพลังเต็มๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เห็นว่า
แต่กลางวันก็ทำงานทั้งวันเลยนะ
อืม
ปลูกต้นไม้เก็บอะไรเก็บใบไม้ที่มันร่วงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวต้องมาตอนหน้าฝนนะ
ค่ะ
เราจะมองไม่เห็นท้องฟ้ามันจะมีแต่ใบไม้เต็มไปหมดเลยอ่ะตัวนี้มันร่วง
อื ม
มันเป็นตอนไอใบไม้ร่วง
ค่ะ เห็นว่าอาจารย์แม่เนี่ยแม้ว่าจะมาอยู่บ้านนี้ก็ยังเตรียมการตรวจสอบดวงให้บ้านเมืองและการเมืองมากมาย
ใช่ค่ะก็คือดูดวงให้บ้านเมืองก็ยังมีลูกศิษย์มาเรียนที่นี่นะ
ค่ะ
ใครมาก็โอบอกว่าสนุกมากเลยอากาศมันร่มรื่นทุกคนจะมีสมาธิ
ค่ะ
คนก็จะมีมาเรียนอยู่
ค่ะ แล้วก็หลังจากนี้ลูกศิษย์ทางกรุงเทพสามารถจองคิวได้แล้วใช่ไหมคะ
มาได้เลยค่ะใครอยากมาพักผ่อนใครอยากสบายใจนะ
ค่ะ อ๋อ
มาที่นี่มันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูต้นคอนะเขาเรียกมันจะมีอะไรนะมันจะมี
ค่ะ
เขาเรียกอะไรอ่ะ พลังงานเยอะมาก
ค่ะ
ใครไม่สบายใครเหนื่อยมานั่งปุ๊บมันจะหายเลย
อุ๊ย
เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อตอนแรกเราไม่เชื่อหรอกเราว่าเรื่องไร้สาระ
ค่ะ ค่ะ
ลูกหลานเขยเขาบอกว่า ใครไม่สบายมานั่งปุ๊บมันจะหายมันจะคลี่คลายเพราะว่า อะไรพลังงานมันเยอะออกซิเจนมันเยอะมาก
อ๋อ
จะมีต้นค้อต้นไม้ชนิดเดียวนะที่มีพลังงานเยอะมากแล้วก็เขาเรียกว่ามันบอกไม่ถูกมันไม่เข้าใจทำไมต้องเป็นแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ
พอเราไปนั่งดูก็จริง
อืม อุ๊ยงั้นอาจารย์แม่พาลูกศิษย์ไปชมหน่อยได้ไหมคะ
ไปนั่งพาให้ไปนั่งลองดูไงเราไม่เชื่อคุณไปนั่งเถอะทุกอย่างก็ต้องพิสูจน์เองถูกไหม
ได้ ค่ะ ได้
ว่าจริงไหมเขาพูดมาเราก็ฟัง
เดี๋ยวพาไปดูด้วยกันว่าต้นไหน
ต้นเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปต้นค้อนเนี่ยดีมากเลย
ค่ะ
มานะ จะกลับกรุงเทพอีกนิดหนึ่งแล้วก็จะอยู่ที่นี่อยู่ยาวเลย
อ้าวใครที่อยู่กรุงเทพอยากจะจองเรียนต้องรีบแล้วนะคะ
ค่ะ
ไม่งั้นได้ตามมาไกลถึงกาฬสินธุ์เลยนะ
เนี่ยต้นค้อต้นนี้ไงคะ
ค่ะ
ต้นค้อต้นนี้
อ๋อ
ออกซิเจนมันเยอะมาก เนี่ย ใครมานั่งแล้วจะรู้สึกโอ้สบายใจ
อืม
ไหมน้องโซฟี่ดู
ค่ะ ค่ะ ต้นสวยมากเลยนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถนั่งตรงนี้แล้วก็ ทำอะไรบ้างคะนั่งเฉยๆอ่า
ก็นั่งพักผ่อนไงคะ อากาศมันเย็นมันร่มรื่น
ค่ะ
ที่นี่อยู่ที่ไหนอยู่ได้หมดเลยนะ
ค่ะ
หน้าบ้านหลังบ้านข้างบ้าน
ค่ะนี
มันจะร่ม่รื่นหมดเลย
มีมุมดอกไม้สวยๆด้วย
ค่ะ
และนี่ก็อ้าวหันมาเป็นศาลา
ศาลานี่ศาลาใครมาก็มาเรียนหมอดูตรงนี้แหละ
ค่ะ
จะเรียนหมอดูตรงนี้ใครจะพักก็ไปพักผ่อนไปนอนที่โน่นบ้านโน้น จะมีบ้าน2
อืม
3 4หลัง
ค่ะ
อยู่ได้หมดเลย
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูศาลาหน่อยไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวพาขึ้นไปดู
ค่ะค่ะ ศาลาจะเป็นที่สอนลูกศิษย์
ค่ะ
ค่ะ
บรรยากาศนี่น่ามาเรียนมากกว่าที่กรุงเทพอีกค่ะอาจารย์แม่
มันสงบ
ใช
จิต่นิ่ง นี่ไงฮะน้องโซฟี่
นี่
ศาลานี่แหละ ใครมาก็มาเรียนนี่
อืม
มาเรียนทีละ2คนหัวท้าย มีเก้าอี้อยู่2ตัว
นี่นะคะ เก้าอี้ของลูกศิษย์
ค่ะ
โอ้โหย ขออนุญาตนั่งด้วย
ตามสบายค่ะ เห็นไหมฮะบรรยากาศมันดีรอบบ้านเราดีหมดเลย
ค่ะ
ข้างบ้านเขาก็มีต้นไม้ ต้นไผ่มีต้นอะไร ใครนะฮะ ว้าวุ่นหงุดหงิดนะมาที่นี่รับรองว่าหายเป็นปลิดทิ้ง
ค่ะ
บรรยากาศมันช่วยทำให้อารมณ์ของคนเรานี่นะคะปกติแล้วก็นิ่ง
อืม จริงๆนะคะ ของลูกศิษย์ก็มานอนแบบหลับไม่กี่ชั่วโมงเองแต่รู้สึกมีพลังมากใช่ค่ะ
ก็สดชื่นใครๆก็บอกอุ้ยมีพลังตื่นขึ้นมาสดชื่นมากเลยใช่
ใช่
อากาศนี่จะบอกให้ฟังนะ มีความสำคัญมากเลยนะเขาเรียกพลังงานคนเรานี่นะ
ค่ะ
สำคัญก็คือลมหายใจ ถ้าเราไม่ได้หายใจสัก3 นาทีเราตายไหมไม่ได้กินข้าว7
ตาย
วัน 5 วันเรารอดแต่ถ้าไม่มีลมหายใจนี้เพราะฉะนั้นอากาศนี้นะจะมีความหมายมากคนไม่เข้าใจ
ค่ะ อืมอย่างนี้นี่เองใช่เพราะว่าปกติแล้วถ้าเรานอนหลับจริงๆในกรุงเทพ4
ค่ะ
ชั่วโมงไม่พอแต่ที่นี่
อันนี้มันอากาศธรรมชาติอย่าลืมนะห้องแอร์มันมีอากาศเพียงครึ่งเดียวนะ
ค่ะ
ที่นี่มันอากาศธรรมชาติเราจะสดชื่นเร็ว
ค่ะ ค่ะ โอ้เป็นที่ที่เหมาะแก่การมา
ค่ะ
พักผ่อนแล้วก็ฝึกวิชากับอาจารย์แม่มาก
ใช่สนุกมากเลยนะคะจะมีเรื่องตื่นเต้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้คิดว่าต่อไปเนี่ยคนมันเขาชอบหวยกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่จะถอด เขาเรียกอะไรเลขนำโชค
ค่ะ
สูตรสำเร็จทีเด็ดสำหรับทุกๆคน และจะสนุกมากแค่เราเขียนแก๊กไปไม่กี่มันจะออกมาเป็นชุดเพราะถ้าเรารู้กันนะ2
ค่ะ อืม
3 4 step แล้วนะ อะไรที่มันคู่ที่มัน เหมือนกัน3 คู่ 3 ตัวนะความชัวร์ที่มันจะออกบอกได้ว่า 98%
ค่ะ
เราถอดลองดูสิคะเขาเรียกกำลังวันแต่มันมีลึกลับกว่านั้นอีกนิดหนึ่งนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าคนนี้นะชอบเล่นหวยก็มาเรียนรู้นะคะ
ค่ะ
และทุกอย่างมันจะเป็นวิชาของเราเขาเรียกว่าตัวสินค้าที่น่าลงทุนไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่การพนันนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ใครชอบหุ้นก็มาเรียนหุ้นนะเราจะรู้ราคาเป้าหมายจะรู้เวลาขึ้นลงของหุ้นตัวไหนมันจะขึ้นจะตกวันไหนเนี่ยเราจะมีบอก
ค่ะ
เดี๋ยวนี้แล้วนะลูกศิษย์ที่มาเรียนเราสอนให้ทุกวิชาถือว่าเราดีบ้านปลายแล้ว
ค่ะ
80 กว่าแล้วรอดยากแล้วคิดว่ากลับกรุงเทพสักพักหนึ่งนะก็จะมาอยู่ที่นี่ยาวเลย
ค่ะโอ้เพราะฉะนั้นวิชานะคะรีบมาเรียนกับอาจารย์แม่ไว้ดีกว่า
ใครสนใจก็รีบมาเรียนนะคะวิชานี้ถ้าพี่ตายไปแล้วนะตายแล้วตายเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะถ้าพี่ตายแล้วใครจะมาบอกล่ะใครจะมาบอกให้รับรู้ล่ะ
อ่า
คุณชอบเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นทองเล่นบอลมาเลย
ค่ะ
คุณไม่ผิดหวังมันคือตัวสินค้าที่น่าลงทุนทั้งนั้นเลย
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวจะพามาดูอีกมุมหนึ่งมาดูอีกมุมที่มุมโปรดของเรามุมโปรดของลูกศิษย์ที่มานั่งเรียน
ได้ อาจารย์แม่เดี๋ยวก่อนสมมุติว่าบางคนเขาอยากขอดูตำศึกษาซื้อตำราก่อน
ซื้อตำราก็เรียนรู้ได้ดีคะตำราเราให้โอละเอียดมากเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
เรายังตามสอนออกนะว่าตั้งแผนที่ยังไงหมุนรหัสยังไงอ่านยังไงนี่เราบอกละเอียดมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถอดจิตมารู้ใจทำยังไงเราสอนอธิบายละเอียดมาก
ค่ะ
ใครมีตำราคุณทำได้คุณพิสูจน์ของตัวคุณเองไงได้เลย
ค่ะ
ตัวเลขตัวนี้มันจะมีคำอธิบายตัวนี้ถามตัวนี้ตอบตัวนี้สรุป
ค่ะ
เรื่องอะไรมันก็จะมีที่มาที่ไปก็คือเราจะดูหน้า25ตำราที่ออกใหม่นะฮะ
ค่ะ
หน้า25จะมีที่มาของเหตุแล้วก็รหัสผู้สั่งการสั่งว่ายังไงเรื่องอะไรมันสนุกตื่นเต้น
ค่ะ
คุณต้องพิสูจน์เองค่ะคนที่มีตำรานะ คุณมีตำราแล้วเราตามสอนแล้วคุณข้องใจคุณโทรมาเราตอบทันที
ค่
เราพิมพ์ตอนนี้รุ่นที่3คือสุดท้ายแล้วไม่เอาแล้วจบแล้ว
จบแล้ว
แล้วพี่จะมาอยู่ต่างจังหวัด
อ๋อค่ะ
พี่จะให้วิชาที่บอกแล้วไงก่อนจากลาจะให้วิชากับผู้คนเต็มร้อย
ค่ะ
จะไม่เอากลับไปด้วย
ค่ะได้เลยสั่งจองตำรานะคะดูได้เลย
สนใจสั่งจองได้เลยนะคะคือเราพิมพ์นี้ รุ่นสุดท้ายแล้วก็จบ
สั่งจองได้ที่ LINE ID นะคะ
ค่ะ
@vsr8583 นะคะ
ค่ะ แล้วก็ดีไลน์ที่เราเขียนไว้ข้างล่างอ่ะจองตรงนี้แหละค่ะใครมีเอาไว้นะคะ จะบอกเลยว่าคุ้มมาก
ค่ะ
คุ้มทุกอย่างอยากรู้ชีวิตคุณก็รู้ได้ทันทีคุณอยากรู้อะไรนะคุณพิสูจน์ได้หมดเย็นสถานการณ์มันเหมือนกำลังร้อนแรงอยู่เนี่ยนะเราเขียนขึ้นมาได้นะจะจบยังไงเราก็รู้อีก
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวพี่เข้ากรุงเทพก่อนแล้วพี่ก็จะไปทำนายเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ประชาชนที่สนใจดีนะ
ค่ะ
ได้รับรู้ได้พิสูจน์แล้วคุณก็เขียนขึ้นมาเองทุกอย่างมันเป็นตัวเลขเรามองผ่านตัวเลขนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วตัวเลขพี่บอกอะไรมันเป็นฟ้าลิขิต
ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวเราไปดูมุมอีกมุมหนึ่งดีไหม
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ตามไปดูด้วยกัน ว้าว
สวยไหม
สวยมากค่ะอาจารย์แม่ยืนตรงนี้ยิ่งสวย อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ เราสามารถมองสวนได้ทั้ง
มองสวนได้ทั้งหมดนะคะแล้วคนก็มาเรียนตรงโต๊ะนี้
ค่ะ
โต๊ะนี้โต๊ะนี้เห็นไหมเงียบสงบแล้วก็ ได้ยินแต่เสียงน้ำตก
อ่า
แล้วก็อีกหน่อยก็จะได้ยินแต่เสียงนก เสียงนกเสียงกาเสียงไก่ขันเห็นไหม
ค่ะ
สนุกสนานจะไม่เหมือนกรุงเทพ
ค่ะ
มองไปไหนมีแต่ป่ามีแต่ป่ามีแต่ต้นไม้แล้วก็ได้ยินเสียงน้ำตกไหลทั้งวัน
ค่ะ
สนุกไหม
สนุกมากค่ะ
ค่ะใครทุกคนมาขอมาอีกครั้งนะ
ใช่ มาแล้วเหมือนได้มาเติมพลังงานชีวิตเลย
ค่ะ มาแล้วจิตมันนิ่งมองไปไหนก็มีแต่ที่แบบว่า
ค่ะ
มันมีแต่ต้นไม้อ่ะพี่จะชอบเป็นคนที่ชอบต้นไม้มาก
ค่ะ
ชอบต้นไม้แล้วก็ดอกไม้เห็นไหมฮะแล้วอยู่ไหนก็ได้ยินก็คือมีแต่เสียงน้ำตก
ค่ะ อืม โอ้ร่มรื่นแล้วก็เสียงน้ำตกไพเราะมาก
ค่ะน้ำตกดีมากเลยไปไหนก็เรียกว่ามีแต่ต้นไม้เห็นไหมฮะ
อืม
ต้นไม้ทั้งนั้นเลย
เปิดรับ
ตื่นขึ้นมาหรือตอนเย็นนี่นะมันจะเป็น บรรยากาศที่ดีมากเลยเพราะฉะนั้นนะคนไหนที่เครียดที่หงุดหงิดมาที่นี่เถอะค่ะมาที่นี่แล้วคุณก็จะสบายใจมาก
ต้อนรับเฉพาะลูกศิษย์ใช่ไหมคะ
ค่ะลูกศิษย์ของเรานะคะ
ค่ะ
เชิญเลย คุณมาคุณจะบอกโอ๊ยทำไมมันสนุกอย่างนี้ คือมันร่มรื่นอ่ะ
ค่ะ แต่วันนี้ก็ได้เห็นรอยยิ้มของอาจารย์แม่ที่สดชื่นแตกต่างจากที่เราถ่ายกันที่สำนักงานนะคะ
ค่ะ ค่ะ ที่นี่มีแต่เขาเรียกว่าเยือกเย็นสงบ
ค่ะ
จิตนิ่งไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
เราจะอยู่เหมือนกับอยู่เราอยู่อีกโลกหนึ่งที่เป็นมุมที่มันสงบ
ค่ะ
เราไปดูในบ้านเราหน่อยไหมใครมาก็มาพักลูกศิษย์มาพักได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
ที่นี่เป็นบ้านพักที่ดีที่สุด
นี่นะคะมองไปตรงข้ามนี่ก็จะเป็น บ้านพักนะคะ
เป็นบ้านพักเป็นน้ำตก มีแต่ดอกไม้มีแต่ คือมาแล้วมันสบายใจละค่ะ
พาทัวร์ในบ้านนะคะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
อาจารย์แนะนำเลยพาไปเลย
อ๋อนี่บ้านนี่ห้องน้ำห้องครัวนะคะ
ค่ะ
ก็ นี่ห้องนั่งเล่นห้องดูทีวี
อืม ดูห้องครัวสวยมาก
ค่ะ
อาจารย์แม่เป็นคนทำอาหารอร่อยด้วย
ค่ะ โอ้โหดีมากเลยนะมาแล้วไม่อยากกลับกรุงเทพเลยนะเนี่ยอยากอยู่ที่นี่ยาวๆเลยเดี๋ยวจะกลับกรุงเทพสักพักหนึ่งแล้วก็จะอยู่ยาวละ
ค่ะ สวยมากเลยนะคะอันนี้ห่าน
ค่ะ ห่านกับลูกแก้ว
คริสตัลนะคะอาจารย์
อากาศดีเห็นไหม ลมพัดตลอดเลย
ใช่ แล้วก็โอ้ข้างหน้าข้างนอกนี่เป็น เคาน์เตอร์บาร์เล็กๆที่เอาไว้ชมบรรยากาศ
เอาไว้ชมบรรยากาศเอาไปสอนลูกศิษย์ด้วยนะ
ค่ะ
ตื่นเช้าขึ้นมาลูกศิษย์ก็มานั่งดื่มกาแฟกัน
ค่ะ
บรรยากาศเย็นๆชมดูน้ำตกฟังเสียงน้ำตก สนุกสนานกัน ที่นี่ใครมาแล้วสนุกใครๆก็บอกว่าขอมาอีกครั้งได้ไหมคะบอกมาเลยยินดีต้อนรับ
ค่ะ นี่นะคะ
พอตอนนี้แดดกำลังส่องแสง
วิวก็ดูน้ำตกไป ฟังเสียง
เห็นไหมคะเสียงน้ำตกแล้วสดชื่น
ใช่ สุดยอดเลยค่ะ ก็
ลูกศิษย์ลูกหาอยากมานะเชิญเลยนะคะ
ค่ะ อาจารย์
ยิ่งปีใหม่นะอากาศมันยิ่งหนาวมากเลย
นี่อาจารย์แม่มาเติมพลังขนาดนี้แล้วเชื่อว่าแฟนๆรายการหลายท่านนะบอกว่าอยากฟังอาจารย์แม่ทำนายดวงบ้านเมืองแล้วค่ะ
ค่ะ อ๋อกลับไปทำนายสนุกเลยนะคะ
ใกล้ถึง
กลับไปจะหลายเรื่องราวที่เราจะต้องทำนาย
คิว
ให้คนผู้ชมได้ฟังได้พิสูจน์กันว่าอะไรมันเกิดขึ้นเราจะจบแบบไหนนะคะมีหลายเรื่องเราไปนี้จะถ่ายให้เยอะๆเลยค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ เราขออนุญาตลาเตรียมกลับกรุงเทพกันก่อนนะคะอาจารย์แม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ